สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการฝากเงินบาท ไทยนะครับ เข้าสู่สตางค์โปรนะครับพอเราเข้ามาที่สตางค์โปรแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่ นี่ครับ บัญชีของเรานะครับ แล้วก็มาที่ยอดเงิน พอมาเข้ามาที่ยอดเงินมันจะมีคำว่าฝากกับถอนเห็นไหมฝากกับถอนเห็นไหมครับ อันนี้บาทไทยนะครับ เราก็กดฝาก ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ฝากเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ เลือกอันบนเลยนะ มันจะมีธนาคารกับ คิว อาร์ Code นะครับ เลือก คิว อาร์ Code เพื่อง่ายต่อการโอน แล้วก็ใส่จำนวนเงินครับ เท่าไหร่ นะครับ ใส่เข้าไป กดถัดไป ใส่จำนวนเงินแล้วกดถัดไป คราวนี้ก็จะเจอ คิว อาร์ Code นะครับ เราก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนี้ไปสแกนได้เลย หรือว่าถ้าเกิดมีโทรศัพท์เครื่องอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามเนี่ย เราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยสแกนได้เลยนะครับ แล้วก็จ่ายเงิน แค่นี้เองเงินก็เข้าเลยนะครับ ง่ายมากเร็วด้วย นะครับ จบ แค่นี้พอเงินเข้ามานะครับ เงินก็จะไปอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ว่ามีเท่าไหร่นะครับ ก็มี หนึ่งหมื่น ก็ใส่โอนไป หนึ่งหมื่น นะครับ แค่นั้นเองนะครับ